สวัสดีค่ะ ป้านิกาอีกครั้งค่ะ วันนี้ป้ามีรายการอาหารแบบเยอรมันเยอรมันมาฝากอีกแล้วนะคะทำง่ายๆกินง่ายๆอร่อยๆให้กับสามีเราค่ะ มาดูกันค่ะ ว่าป้าจะมีอะไร ตามกันมาเลยค่ะ ตอนนี้ป้าได้วัตถุดิบแล้วนะคะ ป้าจะทำ Kartoffelpuffer แบบคนเยอรมันเรียกหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือแพนเค้กมันฝรั่งนั่นแหละค่ะ เป็นอาหารหลักได้เลยนะคะ เขาจะกินเป็นอาหารตอนบ่ายๆเป็นอาหารหลักได้เลยไม่ใช่แบบขนม แต่หน้าตาเขาจะคล้ายขนมคล้ายแพนเค้กแล้วเขาก็จะเสิร์ฟกับ Apfelmus หรือว่าบางคนก็เรียก Apfelmark แบบนี้นะคะ จะเป็นรสเปรี้ยวหวาน จะเสิร์ฟถ้ามองแล้วก็นึกว่าเป็นของหวานแต่ไม่ใช่นะคะ เขาจะกินเป็นอาหารร้อนจานร้อนอาหารหลัก ได้เลยคนเฒ่าคนแก่ชอบกินเพราะเป็นอาหารแบบโบราณแบบดั้งเดิมนะคะ คนโบราณน่าจะชอบกิน เขาก็จะทำกินในวันว่าง หอมไปทั้งบ้านเลยค่ะ คล้ายๆบ้านเราทำพวกขนมสาคูไส้หมูหรือซาลาเปาหรืออะไรกินแบบนั้น จะมองว่าให้เป็นกินของว่างก็ได้หรือเป็นอาหารหลักก็ได้ เดี๋ยว ป้าจะมีส่วนผสมอะไรเดี๋ยวนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ ส่วนผสมป้าใช้ มันฝรั่ง1กิโล ไข่ไก่1ฟอง หรือไข่เป็ดอะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ หอมหัวใหญ่1หัว แล้วก็เกลือประมาณ1ช้อนโต๊ะ หรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่นะคะ เราทำไปชิมไปนะคะ บางคนก็จะใส่แป้งสาลีอเนกประสงค์เข้าไปสัก2ช้อน3ช้อนโต๊ะ บางคนก็ไม่ใส่เพราะว่าในมันฝรั่งเนี่ยจะมีเนื้อแป้งเป็นแป้งที่ว่าทำให้เนื้อเหนียวเนื้อติดกันดีอยู่แล้ว แต่บางคนก็อยากให้มันมีนุ่มๆขึ้นมาหน่อยก็จะใส่แป้งสาลีนะคะ ป้าก็จะใส่ประมาณสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยววิธีการจะทำยังไง เดี๋ยวดูกันอีกต่อไปค่ะ ตอนนี้ป้าก็ได้ เครื่องมาแล้วนะคะ แล้วก็ป้าก็ใส่ลงไปในเครื่องแล้วเราก็ทำการปั่นนะคะ มันฝรั่งนะคะ ที่เราหั่นเอาไว้กับหอมหัวใหญ่ ปั่นให้ละเอียดนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน ถ้าใครไม่มีเครื่องแบบนี้ก็ใช้เครื่องสีสีฝนฝน กันได้ค่ะ เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยว เราจะเอาไปบีบน้ำออกนะคะ ได้ไปรอบนึงแล้วนะคะ เหลือสุดท้ายนี่ป้าจะใส่ลงไปอีกเป็นรอบสุดท้ายนะคะ แล้วก็ ให้หมดไปเลยค่ะ ใส่ไปหมดเลย แล้วก็ปั่นอีกครั้งหนึ่งรอบสุดท้าย มันฝรั่ง1กิโลก็จะได้ประมาณนี้ละค่ะ เดี๋ยวมาดูกันในขั้นตอนต่อไปนะคะ เมื่อป้าปั่นเสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ได้ มันฝรั่งบด กับหอมหัวใหญ่บดใส่กันมาแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการเอาน้ำเข้าออกนะคะ เพื่อที่ว่า จะเอาน้ำใสๆเนี่ยเดี๋ยวเขาเป็นตะกอนเดี๋ยวจะเป็นแป้งอยู่ข้างล่างนะนะคะ เราก็จะเอาแป้งเขากลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนี่ยตอนนี้เราก็เอาน้ำเขาออกไปอย่างนี้ก่อนนะคะ เอาออกให้ได้เท่าที่จะทำได้นะคะ เดี๋ยว เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้ป้าก็ได้ มันฝรั่งบดนะคะ กับหอมหัวใหญ่บดใส่กันผสมกันก็เอาละเอียดเท่าที่เราต้องการนะคะ ป้าเอาละเอียดแค่นี้นะคะ แล้วก็จะมาทำการกรองเอาน้ำมันออกทำยังไงก็ได้ค่ะ ให้น้ำเขาออกเท่าที่จะทำได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้เขาตกตะกอนมีแป้งข้างล่าง แล้วเราก็นำแป้งเขากลับคืนมา เข้าไปในเนื้อเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเรามาดูต่อไปนะคะ ป้าก็ยังบีบน้ำเขาออกอยู่ค่ะ น้ำก็เยอะพอสมควร ก็จะเอาออกเท่าที่จะเอาออกได้นะคะ เท่าที่เขาจะออกได้ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราจะมาผสมกับแป้งของเขาที่อยู่ข้างล่าง แล้วก็ แป้งสาลีอเนกประสงค์ของเราใส่เข้าไปอีกสักช้อน2ช้อนโต๊ะ ให้มันเนื้อเนียนแล้วก็มีไข่อีกก็จะจับกันดีค่ะ นะคะ เอาอย่างนี้ละค่ะ ป้าว่าพอแล้วเดี๋ยวป้าพักไว้สักเดี๋ยวหนึ่งให้ตกตะกอนแล้วก็จะเอาตะกอนที่เป็นแป้งของเขามาใส่อีกค่ะ ได้มาแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วแล้วป้าจะใส่ส่วนผสมทุกอย่างที่เตรียมเอาไว้นะคะ ก็คือมีไข่ไก่1ใบ นะคะ ไข่ไก่นี่ก็คือทำให้แค่ว่าเนื้อเขา ติดกันให้มีความเหนียว ความหอมของไข่บ้างใส่เยอะ ก็คงจะได้แต่ว่าก็คงจะทำให้ มีรสชาติของไข่มากเกินไปก็คงจะไม่ดีนะคะ คงไม่อร่อย อันนี้สูตรป้าทำตามเข้ามา แล้วก็เกลือนะคะ ป้าจะใส่เกลือเข้าไป ป้าชิมก่อนประมาณ1ช้อนโต๊ะเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวแป้งเนี้ย คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ เมื่อกี้ป้าได้มาเยอะแล้วป้าใส่ช้อนพูน1ช้อนพูนโต๊ะเลยนะคะ เอาแค่ช้อนพูนเดียวก็พอ นะคะ โอเค แค่นี้ละค่ะส่วนผสม แล้วก็คนให้เข้ากัน แล้วสักพัก เราก็เอาไปทอดนะคะ เดี๋ยวป้าจะทอด ให้ดูนะคะว่า ทอดยังไงทอดคล้ายขนม ฝักบัวบ้านเราหรือว่าขนมแพนเค้ก นี่ละค่ะ ทอดแล้วก็จะมากินกับกระทอฟเฟิล มันฝรั่งไม่ใช่สิคะ อะไรล่ะแอปเปิลมูสค่ะ ลุงก็คงจะอยากกินแล้ว นอนฟังเสียงป้าอยู่นะคะ เนี่ยค่ะเราก็คนแบบนี้ละค่ะไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรนะคะ เพราะว่าเขาไม่ใช่ของหวานนะคะ อันนี้นะคะ ป้าทำให้สามี ให้ลุงนะกินบ่อยค่ะ เมื่อก่อนนี่มีเวลามากๆป้าก็ทำเวลาป้าไปรับจ้าง ถามว่าป้ารู้มาจากไหน ป้าก็รู้มาจากคนฝรั่งนะคะ คนแก่ที่ป้าไปรับจ้างเช็ดถูบ้านให้เขาหรือว่า ช่วยทำอาหารช่วยขับรถพาเขาไปตลาด ไปซื้อกับข้าวอะไรนะคะ เขาก็จะบอกสูตรหรือป้าก็ทำกับเขาแบบนี้ละค่ะ อันนี้ป้าจะทอดแล้วนะคะ ป้าจะใส่น้ำมันธรรมดาค่ะ น้ำมันไม่ต้องมากนะคะ เอาพอคลุกคลิกค่ะ นะคะ น้ำมันยังไม่ร้อนดีนะคะ เห็นไหมคะ ก็แบบนี้ละค่ะ ทีละช้อนนะคะ รูปร่างก็เอาแล้วแต่เรานะคะ เราชอบรูปร่างแบบไหน เราก็เอาแบบ ที่เราชอบค่ะ น้อยใหญ่นะคะ แล้วแต่ค่ะ เหมือนแพนเค้กไหมคะ เหมือนขนมฝักบัวไหม คล้ายๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะหอมมาก หอม หอมหอมหัวใหญ่ที่ไหม้ด้วยนะคะ จะหอมมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่ง มากเลยค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักนะคะ ให้เขาเหลืองเหลืองทองกำลังดีนะคะ ตอนนี้กลิ่นกำลังออกหอมฟุ้งเลยค่ะ มาดูค่ะ ตอนนี้เหมือนจะเหลืองได้ที่แล้ว นะคะ เดี๋ยวป้าดู ถ้ายังไม่เหลืองดีก็ระวังหน่อยนะคะ เขาอาจจะแตกได้ค่ะ แต่ว่าป้าก็คิดว่าน่าจะกลับได้อยู่ โอเค ค่อยๆกลับก็ได้ค่ะ โอเค น่าจะได้อยู่ ถ้าสายนักทอดขนมเนี่ยก็จะเก่งนะคะ อันเนี้ย ป้าเอาแบบ สบายๆนะคะ เอาสไตล์ตามสไตล์ของป้าเอง ให้เหลืองสวยเลยนะคะ เอาให้กรอบสวยเลยค่ะ ตอนนี้ป้าจะจัดใส่จานให้ลุงก่อนนะคะ เอา Apfelmus หรือ Apfelbrei หรือ Apfelmark เนี่ยค่ะ มาจัดใส่จาน แบบนี้ แต่จริงๆแล้วเรายกไปให้เขาทานเลยก็ได้ค่ะ แต่อันนี้ป้าอยากให้เห็นแบบนี้ก่อนนะคะ พร้อมมีดและช้อน หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวป้าจะเสิร์ฟคุณลุงค่ะ ตอนนี้ป้าจะไปเสิร์ฟคุณลุงนะคะ คุณลุง มาแล้วนะคะ คุณลุง ป้าขอจบคลิปวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้ป้ากำลังจะไปเสิร์ฟคุณลุงค่ะ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ถ้าชื่นชอบก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ พบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ